เว้ย what the fuck ฮะ เฮ้ย what the fuck ตายได้ไง เพื่อนกูตายได้ไง ว้าย Godzilla Alpha game currently in alpha โอเค Damn what the fuck Godzilla เพลงแรป ไหนฮะ ไหนวัน ไอเดี๋ยวแต่มันก็ เล่นได้แค่ single player ด้วยว่าถ้างั้นอ้อไม่มี เอ๊ะ ได้เทียกี่คน ห้าสามได้สูงสุดห้าคนเหรอ The fuck มันคืออะไร งั้นเราลองเข้าห้อง เดี๋ยวรอห้องห้าคนเคลียร์กัน เดี๋ยวค่อยเข้า เพราะนั้นตามมาให้ทันนะ มันคืออะไร <laughs> ลองดู อะไรเนี่ย มัน shop และเสียงพวกนี้ ไม่มี What the fuck โอเค มาเข้าห้องข้างหน้า มันกดปุ่มอะไรวะท่าน นกคูย God damn it ผมกดไม่ได้ What the fuck เรียก Godzilla แล้ว Beyond Protection of Bird If he spot you run ถ้าเกิด Godzilla เจอคุณคุณวิ่ง Your anxiety จะเพิ่มขึ้นวันดี100% You period watch camera ต้องดูกล้องเพื่อลด anxiety ถ้า 100% anxiety ก็คือจะตาย Alarm are various closed room there safe area ในแมปจะมีห้องบางห้องแล้วก็จะมี ตู้ที่ไว้หลบ Godzilla ได้ แต่ว่าอยู่ในตู้นานเกินไป anxiety จะเพิ่ม โอ้ อันนี้มีห้ามอยู่ Generator fill time one part ถ้าเกิดว่า generator ไม่ fill time จะไม่ไปเรื่อยๆ เราต้องหา generator มาเติมเรื่อยๆ เมื่อจัดการครบภารกิจ6โมงเช้าชนะโอ้โอเค น่าสนใจ ตอนนี้เรามีภารกิจคือ 10 Porter มัน Five Nights ในแง่นี้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราต้องอยู่เฉยๆไง เราต้องออกไปทำภารกิจ
Welcome to the night shift.
แล้วก็ต้องหา fuse
Storage lot
anxiety ที่30 What the fuck
the movie prop warehouse that
โ
Mostly monster flicks, guys in
มันใช้แบตเหรอ
real
ก็คือ Godzilla มาเล่นเราในห้องได้ใช่ไหมเนี่ย
car barrel and taps on the cameras.
ต้องดูกล้องเพื่อลด anxiety
Owner wants to flip the building. Before he does that, he wants someone to give it a
แล้วก็จะ ได้ดูตำแหน่ง ของโกจิล่าด้วยนะ Godzilla แม่งอยู่ไหนวะ มันจะเป็นยังไงทำไม Godzilla แล้ว Godzilla แม่งตัวต้องเล็กมากเนี่ยมาอยู่ในห้องนี้ได้ What the fuck โอ้ What the fuck นี่คือ Godzilla เหรอ มึงทำไมมึงมาแบบนี้เนี่ย นี่คือ Godzilla จะมาหลอกเราเหรอ
light
ใช่ปะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นตัวแบบนี้เหรอ What the fuck What the fuck
on and shut the place down. But Bruce
โอเค keep generator fuel generator fuel อยู่ไหมตอนนี้
skin moving.
มันดูยังไงว่า generator fuel ไม่ fuel เดี๋ยวขอเช็คอีกที นี่คือ Godzilla จะต้องกลัวเหรอค่อยตองแต่งเนี่ยนะ เออใช่ใช่จริงด้วย แม่งมากล้องอื่นไหมหรือกล้องเดิม เอ๊ะอ๋ออ๋อนั่นนี่ Godzilla อย่างนี้โอ้ตัวแม่งอย่างเล็กเลย มีคนโดน what the fuck มันมาด้านขวาของตูมันมาด้านขวาของตูโอ้ยมีคนปิดประตูทัน thank you มาทัน ปิด โอ้ดอ มันเข้ามาแดกกูไปแล้ว fuck this shit <laughs> มันเข้ามาในห้องเราได้แล้ว เออปิด แต่ห้ามอยู่นานใช่ไหม anxiety จะเพิ่มขึ้น
ใหม่ น้ำตบเพื่อผิวดูกระจ่างใสจากละแม เพียงหนึ่งหยดผิวดูกระจ่างใสขึ้น
เช็ดเคลเอ้ย ตายห่าในห้องนั้นปิดประตูไม่ทันตายทั้งห้อง ตอนนี้ต้องโปสเตอร์ที่โปสเตอร์ปะเนี่ย ในโปสเตอร์ที่ว่ามันอยู่ในวะ โอ้ shit <laughs> กูจะกลับไปห้องหลักได้ไหมเนี่ยถ้างั้นเออถ้าเกิดมันอยู่ตรงนั้นแล้วถ้ามันไม่ออกทำไงวะเนี่ย อ๋อมีเกินไหมอ่ะโอเคงั้นเราก็ออกมาท่านกลัวอะไรกัน มาตูปะเนี่ย เอ้า ผมเห็นแวบๆด้วย Godzilla บางทีก็เห็นเป็นเงาแวบๆโปสเตอร์ไหนวะโปสเตอร์นี่อ๋อนี่ไงรีมูฟโปสเตอร์โอ้โหยังนานด้วยนะ ตายหาแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ผมนะต้องรีมูฟให้หมด พาอะไรมา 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 กูไม่มีที่หลบแล้วมันยังตามตูดกูอยู่ no โอ้ โดน Godzilla แดกหัวเลย มี3ชีวิตโอเค โอเค ชิปส์เอามีวิ่งด้วยเหรอไม่ได้วิ่งเลยเมื่อกี้พูดตามตรง <laughs> ทำเพื่อ มันมาอีกแล้วเหรอปิดประตูทันไหมทันอยู่รอบนี้โอเคเดี๋ยวมันจะวิ่งอ้อมมาตรงนี้ต่อ ว่า ตกใจหมดฮะ โอเคมันมาวิ่งอ้อมมาทางนี้แล้วก็วิ่งออกทางนี้จบ ไปแล้วบายบิท เหลือโปสเตอร์อีกแค่อันเดียว นี่ป่ะ generator อ๋อ hold to refill แต่ว่า generator เหลือเยอะอ่ะผม refill ให้หน่อยก็ได้ อ๋อปั่นได้เรื่อยคือต้องให้โอเค รถช้าอยู่ generator ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ออกได้เลยไหมเนี่ยออกได้เลยไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ทางออกแล้วเห็นป้ายว่าทางออก เนี่ยทางออกแต่ออกไม่ได้ หาโปสเตอร์อีกอันนึงไม่เจอ what the fuck ทุกคนรีบหาหน่อยเร็ว ถ้าเกิดว่าเคลียร์อันนี้แล้วชีวิตจะกลับมาบ่หรือว่าสองเหมือนเดิม หาไม่เจออันสุดท้ายท่าน สีแดงๆนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยว นั่นป่ะว่าอยู่เรียตัวลอยถึง6 โมง แล้วเวลามันดูตรงไหนก่อน บอกว่าให้รอดถึง6 โมงแล้วเวลามันอยู่ไหนวะ ห้องเราว่างยังโอเค อ๋อนี่ไงตามตีสามตีสาม ตอนนี้ดูกล้องเพื่อลด anxiety มันมาด้านซ้ายปิดทันใช่ไหมถ้าไม่ทันกูก็ตายด้วยเนี่ย โอเค <laughs> มันไปแล้วทันใช่มันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้ว <laughs> เราดักมันอย่างนี้ได้ทั้งคืนเลยไหมเนี่ย <laughs> AI กากมากครับผมนะผมสามารถดักมันได้ทั้งคืนแบบนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวนะไฟมันก็จะไม่หมดได้เหรองั้นเราทำอย่างนี้ได้ทั้งคืนเลยเนี่ย ชิลแล้วเนี่ย <laughs> AI เนาะ AI เอ้ยเดี๋ยวไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว กลับมาฝั่งนี้ แดม <laughs> แล้วแบตมันไม่หมดเหรอ เว้ย what the fuck ฮะ เฮ้ย what the fuck ตายได้ไงเพื่อนกูตายได้ไงว้าย กูมัวตกใจเพื่อนตายได้ยังไงเนาะ เว้ย เมื่อกี้ตายได้ยังไงวะเมื่อกี้มันส่งวิญญาณทะลุเข้าห้องมา เคเอ้ยกูปิดไปทันเลย เอ๊ะ เดี๋ยววันนั้นเหลือแค่2คนเนี่ย ไม่ได้ดูกล้องไหมต้องดูกล้องนะจะลดค่า anxiety เอามาฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมาฝั่งนู้น เกือบวิ่งไม่ทัน ตอนนี้เหลือแค่ตัวรอดถึง6 โมง ยังไม่วิ่งท่าน standby อยู่ตอนนี้ เคยจะต้องผัดเวรไปดูกล้องกันนะ เพื่อลด anxiety แต่มันจะมาแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอมันไปไกลกัน เพราะจริงมันมีแบตหรือเปล่าไฟ เราปิดได้ตลอดเลยป่ะ เอาผมปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วกันแล้วจะดู แบตมันอยู่ตรงไหนอ่ะผมว่ามันไม่มีแบตนะเราปิดได้ตลอดป่าวะเนี่ย ตรงกลางยังอยู่โอเค มันมีแบตเหรอ เช็ค generator ทำมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หรือท่านเพิ่งไปปั่นมาสงสัย มีกล้องเครื่องปั่นไฟ อ้าวนี่ไง แน่ <laughs> จะเต้นทำไม แล้วเดี๋ยวมันไม่ไปหาท่านเลยท่านอยู่ตรงนั้นได้อย่างสบายเลยเหรอ What the fuck มันไม่คิดจะไปหาท่านหน่อยเหรอ <laughs> มันไปอยู่ไหนวะ Godzilla เวนนี้ เต้นกวนๆหน้าโดนนะเราเนี่ย เอ๊ะหรือว่ามันบั๊กรีเสียงแล้วรีเสียงแล้วรีเสียงแล้วโอเคสวยท่าน หรือเปล่า
Please vote now. Thank you for your vote.
ทำไมรอดมันไม่ไปทางไหนละ อ๋อวัดอะ สวยท่านโอเคผมเปิดฝั่งนี้ โอ้โหช้าไงตายตายหาตายหาแล้วตามกูมาทำไมเนี่ยกูเกี่ยวเลยว่าไอ้คนข้างในสองตัวไม่กัดแม่งวะ แม่งปิดไม่ทันเมื่อกี้หาเอ้ย โอเคเดี๋ยวเวลากลับ ตายไหมเมื่อกี้ตายกันหมดกูว่า โอ้มัวแต่เล่นประตูไงแล้วปิดไม่ทัน ไม่เป็น step อ่ะท่าน ทีหลังถ้าจะทำตายแล้วมั้งนะข้างนอกได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ยโอเคถึงเวลาหนี มันจะไม่ดักตัวเหรอ เร็ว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 ลืมไปกดชิปได้แล้วก็เดินธรรมดาอยู่ได้โอ้โอ้ลืมปิดประตูโอเคไปแล้ววิ่โอ้รอดเฉยเย้ เออเออ let's go รอบเดียวผ่าน ทำเล่นไป เย่ อ๋อ โอเค <laughs> ผม The God of Horror ท่าน ผ่านได้แบบงงๆ มีแค่ night one <laughs> เอาจริงๆ ถ้าเขาทำทีละ night แบบนี้แปลว่าแต่ละ night มันจะต่างกันไป